สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับวันนี้ หน้าตาแปลกๆแล้วใช่ไหมคือ คือเล่นเกมใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ยครับพอดีผมเพิ่งไปเห็นแบบ เหมือนในกลุ่มเกมสักอย่างเนี่ยเขาบอกมีเกมใหม่ชื่อในตัว Abyss on อะไร c m i c So C M I C อะไรสักอย่างเงี้ยแหละไม่รู้นะครับมันเป็นเกมกึ่งกึ่ง nft ใช่ปะน่าจะนะครับเดี๋ยวเอาจริงผมไม่ได้หาข้อมูลไว้เลยนะว่าเป็นเกมอะไรนะรู้แค่เป็นเกมเกี่ยวกับ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเป็นยังไงนะเอาจริงๆนะแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมเล่นใน iPhone นะครับก็คือในนี้มีรองรับใน iOS แล้วนะแล้วก็มีสองอยู่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ช่างฝันอะไรพูดกลับมาผมก็อ่ะตามแนะนำก็ได้ครับไม่รู้เซิร์ฟเวอร์ไหนไหนดีนะก็อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูโหลดเกมแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเพราะผมก็ ไม่เคยเล่นเพื่อนนะครับก็เอ้ยหน้าตาคล้ายๆ Tera เลยนะคือมีให้ห้าอาชีพนะครับแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เขาจะล็อกเพศด้วยนะครับหมายความว่าแบบก็ไม่สามารถเลือก อ่าปรับแต่งตัวละครได้เยอะครับถ้าเกิดเราเลือกตัวไหนมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครแบบเพศนั้นอาชีพนั้นอย่างนั้นเลยนะ อ่ะอาชีพแรกคือ อัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือเน้นเรื่องของอะไรเนี่ยพลังความผิดคืออะไรวะ <laughs> อะไรคือพลังความผิดวะ เออไม่รู้เหมือนกันฮะแล้วก็มีป้องกันสูงสุขภาพเอ่อวิกฤตการตีคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ความสวยในการใช้งานสามดาวผมคิดว่าน่าจะแบบ น่าจะการเล่นง่ายป่ะนี่มีภาพให้ดูนะครับก็จะเป็น skill แบบแบบนี้เป็นดาบใหญ่นะฮะ แต่ดูจาก stat แต่ดูจาก stat เนี่ยผมคิดว่าเน้นไปทางทางแทงก็อึดๆเนาะอ่ะต่อมาดูต่อ ฆาตกรหรือ assassin นะฮะดาบคู่นะก็อันนี้เน้นเรื่องของ เนี่ยว่าไอวิไอวิกฤตการตีเนี่ยคือเหมือนคล้ายว่าแบบ ความเร็วป่ะ ดี พี เอส อะไรอย่างงี้ป่ะน่าจะเป็น ดี พี เอส นะครับแล้วพลังป้องกันน้อยหน่อยแล้วก็เลือดน้อยอะไรอย่างงี้มั้งอ่ะโอเคสามดาวในการเล่นนะครับ skill ตัวอย่างนะฮะอ่ะดูกัน ยังไงก็ก็แนวแบบ เออก็นาค่าเนอะก็ผิวๆหน่อยนะฮะอ่ะ ต่อมาเป็นนักเวทนะฮะ mage นะฮะพลังความผิดคืออะไรวะน่าจะ ผมว่าพลังในการโจมตีนะพลังความผิดเนี่ยนะ <laughs> มันน่าจะแปลแปลกๆนะครับก็คือผมว่าน่าจะแบบเออพลังโจมตีสูงอันเนี้ยแต่ว่าเลือดน้อยครับเกราะน้อยแล้วก็ mobility ไม่เยอะมากนักเวทเดี๋ยวลองดู skill กันนะก็ก็ mage แหละฮะอ่ะก็พูด mage นักเวทอ่ะ magic อืม อ่ะไปไปต่อเฮ้ยต่อมาเอ้ยนี่น่ารักนะ น้องปืนนะฮะน้องปืน สองดาวการเล่นอาจจะยากนิดนึงนะครับคือถ้าดูเผินๆเนี่ยเหมือน พลังความผิด <laughs> พลังความผิด โอ้ภาษาแปลกดีว่ะพลังความผิดเยอะ คือผมว่าน่าจะโจมตีแรงนะครับ mobility โอเคแล้วก็ อ่าแทงได้ไหมผมว่าป้องกันเยอะอยู่นะแล้วก็เลือดสุขภาพอะไรเนี่ยก็ดีอยู่นะครับอ่ะ skill ตัวอย่างของน้องนะครับ ดูกัน ยิงปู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 เป็นปืนแบบ เหมือนปืนใหญ่นะ เออก็น่ารักดีนะก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ดูฮะแล้วก็สุดท้ายเป็น นักรบนะโอ้ Battle Axe อันนี้คือสุขภาพดีจัดนะฮะคือ สุดข้อเลยแล้วก็สี่ดาวเหมือนเหมือนเล่นง่ายนี่เหมือนเหมือนเล่นง่ายนะเดี๋ยวแอบดูหน่อยนะ พลังโจมตีไม่สูงมากนะครับ mobility ก็ไม่สูงมากแต่เน้นผมว่าเนี่ยโอเค เน้นเดี๋ยวดูจากชุดนะผมว่าเน้นป้องกันกับเลือดเลยคือแท้งจ๋าตัวเนี้ยคือแท้งจ๋านักรบนะครับแต่ว่าถามผมจะเล่นไหมไม่เล่นนะผมเล่น <laughs> ถ้าผมจะเล่นผมจะเล่นตัวนี้อยู่แล้วนะฮะน่ารักน่ารักเดี๋ยวเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ยมันปรับได้ด้วยนะ ใช่ปะเออปรับได้เว้ย แต่แค่แบบอาจจะไม่เยอะนะครับผมว่าผมแรกน่ารักกันแหละนะฮะเดี๋ยวเลือกสีผมต่อนะครับ ชมพูขาวส้ม ผมว่าสีทองก็ดีแล้วนะ เอาสีชมพูไหมเพื่อนๆเอาไหม ชมพูอ่อนแล้วกันฮะขอชมพูอ่อนแล้วกันนะ สีผิวเลือกได้นะครับก็อ่ะผมเอาเป็น basic แล้วฮะ basic ปกติไปครับ อ่ะ เฮ้ย มียุทธภัณฑ์อะไรด้วยเนี่ย อ๋อนี่สุ่ม อ๋อมีสุ่มให้นะครับ สียุทธภัณฑ์เหรออ๋อนี่สีผิว อ๋อมันก็ปรับได้แค่นี้แหละปรับได้แค่แบบ สีผมอะไรพวกนี้นิดหน่อยเพื่อนไม่เยอะนะครับ ผมสีนี้แล้วกันนะสีคล้ายกับเทราเลยนะครับก็อ่ะ ผมเลือกตามนี้แหละ อ่ะพอแล้วนะฮะนี่ลองใส่ดูว่ามีชุดอะไรบ้างก็มีชุดแบบอุ้ยนักรบ นักรบโหดจัด อ่ะผมเอานี้แหละ สีแดงนี่ป่าวะ เปลี่ยนอีกแล้วสีฟ้าดีวะ สีฟ้าก็สวยนะเอาม่วงแล้วกันทำม่วงอ่ะ ชื่อฮะก็เอาชื่อเดิมเลยนะขี้เกียจคิดนะเอาชื่อช่องนี่แหละครับ ง่ายดีฮะ สร้างฮะสร้างตัวละครเลยฮะ มาฮะไปไป อะไรเอ่ยเอ่อ ชาลง challenge อืมอันนี้เริ่มเรื่องเลยนะครับเริ่มเรื่องเลยเดี๋ยวขอแอบดูนิดนึงแล้วกันนะขอไม่ข้ามแล้วกันเป็นแนวไหน แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ นึกว่ามีอะไร อ่ะกดไปครับเป็นระบบ auto เหมือนกันนะครับ ใช้ของอ๋อฮะ ช่วงนี้เหมือนเกมแนวนี้เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ กดข้ามไปเลยฮะ อี เอ็กซ์ พี งงเงิน ข้ามวิชาไปฮะข้ามไปเลยฮะ ชื่อรามเหรอ อย่างไทยอ่ะชื่ออ่ะ ไม่มีอะไรด้วยอ่ะ ตะโกน อ๋อมันช่องแชทใช่ไหม ช่องแชทเขามีไทยกันบ้างปะดูดิ ไม่มีเลยมั้งเนี่ย ใช่ไหมหรือมีอ่ะเพื่อนๆ หรือมันมีไม่รู้นะอ่ะผมไป กอแกกอแกผมก่อนแล้วกันนะ นี่ตัวละครเหรอ ถามว่าอนิเมะสวยไหมผมว่าก็เฉยๆนะ คือแบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอะ อันนี้คืออะไรอ่ะผู้พิทักษ์ เหมือนคล้ายๆสัตว์เลี้ยงปะผู้พิทักษ์เนี่ย ผมว่าน่าจะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะ เดินถ้าเดินนี่แบบ นี่คืออะไรอยู่มันก็วิ่งเร็วอ๋อนี่คือท่าวิ่งเร็วอ๋อท่าวิ่งเร็ว นึกว่าเป็นท่าเตรียมโจมตีหรืออะไรไม่ใช่นะวิ่งเร็วเฉยๆอะ เล่นไปมั่วซั่วมากเลยนี่คืออะไรอะกดอะไรกดได้ปะกดไม่ได้นี่ Elite Bounty ทางเข้าป่านี่คืออะไรครับ quest รองเหรอ โอ้คนเล่นใหม่เยอะเลยนะครับมันน่าจะเพิ่งเปิดวันนี้มั้งใช่ปะ กดล็อกอึบ อึบ อึบ อึบยอมรับอึบ อึบ อึบ อึบอ้าวอ๋อปลดล็อก skill ให้นะครับอ่ะโอเค อึบ อึบ ติดตั้งอัตโนมัติอึบบันทึกค่าอึบ อึบอุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไป อันนี้ยังสอนเล่นอยู่เลยนะยังสอนเล่นอยู่เลย แต่มันเป็นเกม nft ด้วยนะครับแล้วก็เห็นรู้สึกว่าน่าจะอยู่ในของเครือ เครือเทอร่ามั้งเอ้ยไม่ใช่เครือเทอร่าสิไม่ใช่เครือ klay เออพวก klay นะครับ ก็ค่า klay ก็เป็นค่ายเดียวกับ เอ่อตัวของนิโนคุนินะ ลงไงต่อฮะอ่ะไปไปฮะ กด auto ไปก่อนละกันนะครับ ผมบอกก่อนว่าผม ผมไม่เล่นไม่เป็นนะฮะ <laughs> เออจริงผมเล่นไม่เป็นนะเพื่อนนะคือผมก็เพิ่งมาเล่นแบบ เห็นมันแบบมีมีแจ้งเตือนมาให้ก็เลยมาดูเฉยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะ ไม่ได้มีการจ้งจ้างอะไรมาเล่นนะฮะไม่ใช่นะ ก็เล่นไปอย่างนั้นนะฮะ แต่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นเทอร่าต่อฮะ nft มันจะอยู่ในรูปแบบยังไงฮะ อันนี้คืออะไร login เจ็ดวันมั้งใช่ไหมเออเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องทำการ login เจ็ดวันนะครับ ทุกเกม อ๋อนี่ไงช่วงแบบมีนี่ด้วยครับ กิจกรรมเหมือนแบบ Hot Time บวก อี เอ็กซ์ พี บวก Go นะฮะไอ้โกมีห้าหมื่นนะ อึปะ คืออะไรอ่ะนำมาใช้อ๋อเป็นแค่เหมือนฉายาใช่ไหม ของนะฮะใช้ได้ปะ อุปกรณ์ ใช้ได้ครับ นี่เป็น auto ปะ น่าจะเป็น auto ผมขอดูยู skill นะครับดู skill ก็ อือยิง อือ ถึงภาพไม่ไม่ถึงกับสวยมากแต่ว่าเข้าใจได้เป็นมือถือนะมันก็คงแบบ ได้ไม่มากคงได้ประมาณเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากปรับกล้องมากเลยอ่ะมันมันดู <laughs> มันดูมึนหัวจังเลยอ่ะ แต่เขาก็ทำภาษาไทยไว้ให้นะครับ ถึงแม้บางอย่างมันจะดูแบบไม่ใช่ไทยก็คือนะ เพราะอย่างตอนแรกผมเข้ามาเล่นนะมันไม่ มันไม่มีไทยเลยนะครับ ที่เข้าเกมมาครั้งแรกมันจะเป็นเหมือนภาษาแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนแบบมันอ่านอ่านข้ามไม่ได้นะ iPhone อ่ะ อืมได้ของแล้ว เริ่มได้ของแล้ว ใส่ชุดมันมันก็ไม่ต่างกับเดิมเท่าไหร่นะ เริ่มเป็นชุดเมดแล้วนะครับ อือวิ่งเร็ว เขาก็ต้องมีสัตว์ขี่ดิใช่ป่ะแอบดูหน่อย อืมไม่รู้มีเปล่านะแต่มันก็วิ่งเร็วอยู่แล้วนะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงข้างหลังนะครับ เดี๋ยวดูแพ็คเติมเงินดิ แอบดูแพ็คเติมเงินก่อนว่ามีอะไรเติมบ้างครับ นี่อะไรอะ drop ของเหรอ นี่คืออะไรครับ อ๋อ ตามทางใช่ไหม ไม่มี auto ครับ ไม่มี auto นะ เพื่อนต้องกดเดินเองนะครับ ผมเดินเองอยู่นะ วิ่งไหมฮะ เฮือเฮือ เฮือคลั่ง คลั่งแล้ว คลั่ง บอสตุ๊กแก ผมไม่ค่อยชอบการแปลเขาเลยว่ะ เอ้ย เอามัน เอ้ย เดี๋ยวก่อน มันจะยังไงอะแล้วเมื่อผมจะ <laughs> เดี๋ยว ผมต้องกดคลิกเองหมดเลยเหรอ ไม่ไม่ auto เหรอ เฮ้ย ยังไงอะลงก่อน อืมปาระเบิดนะ ยิง ปก ปก ผมกด auto มือเนี่ย หรือจริงๆเดี๋ยวมันจะมีเป็นระบบ auto ให้นะ ไม่ชัวร์นะ แต่ quest เมื่อกี้ก็ auto ให้หมดเลยนะครับ มันมีมาตรงนี้เข้า dungeon นะให้ให้ให้เองอะให้เล่นเอง อืมน่าจบครับชนะยิงไป ยิงมาแล้วใส่หลอยอยู่แล้ว ก็ได้ของมานะครับย้ายของแล้วก็มาอะไรเนี่ย การเดียนเนาะ โอเคเสร็จแล้วครับ ได้นุ้ยนั่นมามากมายไก่กองไปหมด ไปต่อฮะ อ๋อนี่ค้างอะไรอุ้ยเดี๋ยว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 อ๋อมันเป็นน้ำยา buff อัตโนมัติโอเคปิดไปครับ นี่ไง เขาก็ทำให้เองนะ เนี่ย combo skill ข้างล่างเห็นปะมันก็ combo ให้เองไหมเมื่อกี้มันไม่ combo วะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกดออก เออเมื่อกี้ผมถึงไหนแล้วนะ มันอยู่ตรงเนี้ยผู้พิทักษ์อ่ะแล้วผมมานั่งดูอยู่นะครับผมมีเนี่ยจะเนี่ย <laughs> เวอร์ชันทั่วไปเลยเพื่อนแล้วก็ ถ้าเกิดเวอร์ชันที่สูงกว่านี้ผมอ่ะกด quest ไปก่อนอ่ะอย่าอย่าเสียเสียเสียว่าไปละเสียไปเสียไปเสียไป ให้วันละสิบครั้งนี่แอบแบบหนูเคยต้องมีแพ็คมาขายปะเนี่ยแพ็คแพ็คแบบ ว้าฟรีอะไรเงี้ย โอเคครับอ่ะทำ quest ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มีอันเนี้ยสารานุกรมนี่ป่ะใช่ป่ะเนี่ยอะไรไอเนี่ยเนี่ย ระดับสูงสุดก็คือแบบ สีทองนะครับแล้วก็ผมมีระดับเป็นแบบไอเนี้ยอยู่ทั่วไป หน้าตากับแกกับแก แล้วก็ถ้าเกิดสูงเท่าไหร่จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวนี่เป็นระดับแบบขั้นสูงขั้นสูงแล้วนะ แต่หน้าตามันก็ยังไม่โหดเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีระดับสีฟ้าที่เป็นแบบหายากแล้วเริ่มจะเป็น rare แล้วนะครับ สีฟ้า แล้วถ้าเกิดขึ้นมาสีม่วงเนี่ยคือระดับแบบฮีโร่แล้วนะครับ มีมงกุฎอะไรปะเริ่มมีมงกุฎแล้วนะ นี่มงกุฎมงกุฎนะ แต่ถ้าเกิดเป็นระดับแบบหายากกระจัดมันก็แบบ มันก็มงกุฎอันเดียวกันเปล่าวะเนี่ย นี่มันไม่ลงทุนเลยนะ <laughs> คือคือสีม่วงกับสีกับสีเนี่ยระดับ legend เนี่ยมันมันแยกไม่ออกเลยนะ คือรู้แค่มีมงกุฎเหมือนกันนะครับ ใกล้เคียงกันด้วย ก็ลองดูเพื่อนๆแต่เมื่อกี้ผมได้ตั๋วสุ่มมาไม่ใช่หรอ ใช่ไหมตอนนี้ผมยังไม่ถึงเวลสิบเลยเนี่ย โอ้อาจจะเก็บเวลยากแค่เนี่ยเกมเนี้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนงงต้องขอมึนต้องขออภัยนะผมก็เมากล้องเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเป็นนี่แล้วกันเนาะ แนวนี้น่าจะดีกว่านะ อ่ะทำ quest ไปฮะ ข้ามได้ไหมข้ามไม่ได้ครับ เป็น nft เกมเหรอ ถ้า nft เกมอ่ะก็ต้องมีการผูกกระเป๋าดิใช่ไหมนึกออกปะอ่ะไปฮะ ตรงนี้น่ายังดูไม่ได้ nft เกมนะครับ ว่าจะเอาแบบ เอาออกไปยังไงอะไรเงี้ย อืออ๋อ นี่ไงเป็น auto แล้วผมเป็นทักษะอัตโนมัตินะครับ กับอย่างหนึ่งคือ โอเค ต้องทักษะอัตโนมัติถูกแล้วนะครับ ยิงไปฮะ ยิงไป แล้วก็มีแพ็กเกจ อ่า บรรจุภัณฑ์ ได้เพชรสีแดง เพชร มีเพชรสีเหลืองอีกเหรอ เนี่ยเหรอ โอ้โห แล้วก็มีอะไรเนี่ย ไอเนี่ยเอาไปทำอะไรอ่ะ ซื้อพวก อะไรสักอย่าง ไม่สะสม อือฮึแพ็กเกจแพงสุดคืออะไรอ่ะ สองพันห้าได้เลยครับ อยากรู้ อยากรู้ อยากรู้เฉยนะ อ้าว อ้าว อะไรครับเนี่ย แพ็คโน่นแพ็คนี่รู้ขายอะไรบ้าง <laughs> ไม่รู้จริงๆเพื่อนผมไม่รู้จริงนะ พูดจริงๆเลย แต่เป็นเกมเก็บ เอ็ม โอ ก็คงแบบประมาณนี้เพื่อคือไหลปล่อยไหลไปเรื่อยนะครับ เวลเอาเวลแปดเนี่ยเพิ่งเห็นตัวเองเวลแปดนะครับ เวลแปดแล้ว อ๋อ ต้องดูอย่างนี้ โอเค กดแบบ กดที่หน้าจอนี้นะครับเราจะเห็นตัวละครเรานะพลังโจมตีอัตรา critical เอช พี เท่าไหร่ ป้องกันเท่าไหร่ อ่ะ โอเคครับ stat พื้นฐานนะฮะ แต่ผมอยากเห็นฟังก์ชัน nft เขาอยู่อ่ะ เป็นยังไง อันนี้ อันนี้ปะ น่าจะใช่นะครับว่าการแปลงอันเนี้ยใช่ปะ อ๋อนี่ไงจะเปิดภายหลังเนี่ยการแปลงเปิดภายหลังคือ เดี๋ยวพอเปิดได้แป๊บหนึ่งแล้วเพื่อนเขาคงแบบ จะมีให้เราเริ่มเอาแปลงวัตถุดิบเป็นเป็นเหรียญหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยในเกมของเขานะครับแล้วก็ไปขายหรือยังไงแล้วแต่นะ แต่ก็เป็นเครือของ klay ใช่ไหมใช้ใช้ chain ของ klay ก็ ก็ถือว่าเป็น chain ที่น่าเชื่อถือประมาณหนึ่งนะเพื่อนๆเพราะว่ามันก็ของนิโนคนนี้ก็ใช้ chain นี้อยู่นะครับในการใช้นะแต่เป็นตัวของมาเบล็กแต่ว่าสกุลเงินที่เขาลิงก์เนี่ยคือเขาลิงก์ klay เหมือนกันครับ ก็หรือเหมือน klay ก็คือเป็นสกุลเงินที่ทำเพื่อเกี่ยวพวกเกม nft หรือมั้ง ก็ถือว่าเป็น ถามว่าน่าเชื่อถือไหมใช่ปะผมว่าโอเคนะ ถ้าพูดถึงในแง่ของ klay นะครับก็คือเขาผูก chain ที่ค่อนข้างแบบดีดีประมาณนึงนะฮะ ไม่ใช่แบบเหรียญใหม่ถูกสร้างขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ แล้วก็ให้มาเทรดในกระดานตัวเองอะไรเงี้ยน่าจะอาจจะนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ใน klay เนี่ยยังไงเพื่อนๆสามารถแบบ เอา klay มาซื้อหรือแปลงกับ klay ได้อะมันก็ยังสามารถเข้าเป็นพวกกับ Binance เข้า Bitkub อะไรเงี้ยได้นึกออกป่ะเพื่อนๆคือเข้าไปในการเทรดคริปโตได้นะครับอ่ะ ผมว่าก็ คร่าวๆคนนี้คงประมาณนี้แหละนะฮะก็คงเล่นแบบ ขำๆให้ดูนะ ก็ใครที่สนใจก็โหลดได้เลยนะครับมันมีทั้ง iOS Android นะครับแล้วก็เข้าใจว่าโปรแกรม Simulator ก็ก็โหลดได้ปกตินะครับเพราะนี้ผมเล่นแอป <laughs> ผมเล่น iPhone ได้ทุกคนก็คงทำได้แหละนะครับเพราะว่า iPhone มันแบบน่าจะสุดท้ายแล้วในการรองรับนะครับพวก Android น่าจะได้หมดอยู่แล้วนะ เอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมอยากลองสุ่มกาชาต้องทำยังไงอะ สุ่มไอสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์อะไรพวกเนี้ยอยากรู้ทำไงอะ ทักษะก็อันนี้ก็อัพเวลนะครับยกระดับอ่ะยกระดับไป ยกระดับไปครับอ่ะยกไปยกไป อ่ะตันแล้วเหรอตันหรือตั้งหมด อ๋อไม่ใช่ฮะอ๋อ เอส พี หมด เอส พี นี่เหมือนอ๋อน่าจะเป็นเรื่องของเวลอัพคือเวลยิ่งเยอะก็แบบได้ เอส พี มาโอเคผมขอโทษนะผมนึกว่าอัพได้หมดเลยนะ <laughs> ต้องดูการอัพด้วยนะเพื่อนๆนะคนที่จะมาเล่นนะครับ อ่ะไปฮะคนในนี้ก็ ขอแอบดูอีกทีหนึ่ง มีคนไทยไหม น่าจะไม่มีเลยมั้งเนี่ย หรือเปล่าอ่ะ หรือเปล่าเหรอ อืมโอเครับของมาก่อนนะไม่รู้อะไรอ่ะ <laughs> เล่นต่อไหมไม่รู้แต่รับของก่อนนะ แจกอะไรก็รับไปก่อน ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วครับผม อุ้ย ไงต่อนี่นี่ อืม รองเท้าฝึกหัด อุ้ยเล่นไปเล่นมายาวแยะนะฮะก็เดี๋ยว ผมว่าวันนี้ก็คงเท่านี้แหละเพื่อนๆนะครับมาเล่นให้ดูเกมนี้นะเป็น mmorpg นะครับแต่ว่าโอ้ dungeon เดินเองแหละ <laughs> เดินไปด้วยจบคลิปไปด้วยแล้วกันก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ ลองโหลดเล่นดูแล้วกันนะครับเล่นได้หมดเลยนะ คอมมือถืออะไรก็เล่นได้หมดนะครับแล้วก็ เป็นเกมที่มี nft ด้วยนะ นะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่ารูปแบบมันจะเป็นยังไงเอาอะไรไปขายเอาวัตถุดิบอะไรไปไปแลกอะไรเงี้ยเนี่ยเอาจริงผมยังไม่ทราบนะครับ อ๋อนี่ไง นี่ไงสามารถทำอัตโนมัติได้แล้วอ๋อผมก็งงตอนแรกผมแบบ ต้องยิงเองโอเคผมรู้แล้วกด auto ได้แต่แค่เราเวลาเข้าดันอ่ะมันจะไม่ auto ให้ต้องมากดเองทางซ้ายล่างตรงนี้นะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ ก็คงลาไปภาพแบบนี้นะกำลังหวดอยู่นะ อ่ะผมว่า พอแล้ววันนี้นะเดี๋ยวผมหวดบอสไปก่อนนะแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมคลิปของผมนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมลงคลิปจะได้รู้แล้วก็ดูก่อนใครเลยนะแล้วก็ผมฝาก แฟนเพจเหมือนเดิมนะครับไปกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะแล้วก็สุดท้ายเลยมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยผมจะพยายามไล่ดูและอ่านทุกคอมเมนต์นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปผมนะผมจะพยายามหาอะไรมาหาอะไรมาเล่นไปเรื่อยเปื่อยตลอดไปแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม